พี่บอสเอาพี่บอสมาปั๊มจะไปยิงไงอ่ะ
มันจะมันจะดันออกมันจะดันออก
บอสไป
ออกมาแล้ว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 
เอาเดี๋ยวผมดิพี่บอส
พันแตกพันแตกพันแตก
ไปลูกลูกเก็บของมั่วไปลูก
พันแตกเลย ข้างบนข้างบนข้างบนเก็บพันที่เล่ไอ้เหี้ยนี่เก็บพันเนี่ยไอ้ ไอ้ดีโอ
แตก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 
เฮ้ยกูได้พันกูได้พัน
นนเก็บพันนน นน่ะพัน
กูได้พันกูได้พันกิฟต์นนเก็บพันกิฟต์นน
แตกแตก
เว้นเว้นขวาเว้นไปเก็บพันกิฟต์กูทางขวา
โอเว่นเก็บวัน
เออเว้นเก็บกิฟต์กูเออนั่นแหละเพื่อน
ไอ้ลูกลูกอะเตะลูกลูก
เปลี่ยนเปลี่ยนเว้นเปลี่ยนเออนั่นแหละไอ้นม เก็บเก็บเวทม่วงเก็บเวทม่วงกู
ผมช่วยเก็บ
เก็บเวทม่วงกูเก็บเวทม่วงกู
ปาล์มเก็บปาล์มเก็บ
ลูกดีไก่
แปดเล่น
เก็บครั้งตึก
ปาล์ม
ข้างตึก
ปาล์มเก็บเวทม่วงพี่ไหมอะ
ไอ้รุ่น
เก็บแล้ว
แล้วปีแล้วปีหลัง
เฮ้
แล้วปีออกไปหลังตึกแล้วปี
เว้นดิเว้นได้แล้วดิเลย
มันไม่ตัวโดด
ลูกออกดิเตะลูกลูกออกยิงดิ
โอ้ได้พันไว้สัตว์
เตะไอ้รุ่นลูกไอ้ออก เจอแน่
ไม่เจอ
ว่าว่า
พี่พี่พี่ พี่เอาไง